สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ปูหัดทำเนื้อเค็มเมื่อคืนปูหั่นเนื้อเค็มไว้ แล้วก็ใส่เกลือใส่ชูรส ลองหัดทำดูเราจะไปตาก เพราะว่าวันนี้มันมีแดดนิดหน่อย เดี๋ยวจะไปตาก ไม่รู้ว่าแมงวันจะมาตอมหรือเปล่า ลองหัดทำถ้ารอกินจากแม่เดี๋ยวแม่ก็จะด่าเขกหัวเอาว่าโตเป็นควายแล้วลองหัดทำบ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้ลองหัดทำดูไม่รู้จะอร่อยเหมือนแม่หรือเปล่า แต่ก็คงจะอร่อยอยู่ล่ะ ดูสินี่นี่นี่ทำไม่เยอะหรอกลองหัดทำครั้งแรก เดี๋ยวเราไปตากเนื้อเค็มกันค่ะ ไม่มีอันนั้นอะอะไรนะที่เขาแบบ มุงครอบหรอแบบเนื้อเค็มอะกันแมลงอะไรเงี้ย นี่ค่ะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวตากเนื้อเค็มเสร็จแล้วก็จะออกไปเดินเล่นค่ะ เอาแดดสวยๆ เอากะเพิ่มเข้าไปที่หน้าอีก <laughs> อันนี้หน้าเราเอามาเรียงๆใส่ตะแกรงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาไปวางที่ระเบียงห้องกันระเบียงบ้าน นี่ ตากไว้ แดดอย่าหุบสิเมื่อเช้านี้แดดยังดีอยู่เลย ทำไมแดดถึงหุบล่ะ อันนี้เป็นเนื้อดีนะ อันนี้เป็น ลามฟินเลย อันนี้เนื้อดีเนื้ออย่างดีเลยอ่ะ แล้วเอามาทำเนื้อเค็ม เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือว่าซื้อเนื้อมาเอามาย่างกินกันอย่างนี้ใช่ไหม ที่อู่รถ แล้วทีเนี้ย เมื่อวานซื้อนู้น แฟนชักปลั๊ก เป็นกระติกตู้เย็นอะเป็นกระติกสำหรับแต่ว่าเอาทำเหมือนตู้เย็นเลย แต่มันไม่ใช่ตู้เย็น มันเป็นกระติก เอาไว้แช่ของได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยซื้อเนื้อมาแล้วแฟนลืม แฟนลืม มีทั้ง เนื้อดีๆทั้งนั้น มีลามนะคะ เนื้อแกะเหรอ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแกะเหมือนกัน แต่เป็นฟิตเลย ตรงช่วงเนื้ออย่างดีอ่ะ ทีนี้มันออกมีกลิ่นหน่อยๆ แล้วแฟนเขาไม่กินแล้ว ปูก็เลยเอามาจัดการทำเป็นเนื้อเค็มซะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปตากกัน พอได้กินอยู่เนี่ย ลองทำดู เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตากกัน ดูดิ แดดหุบอ่ะ เนี่ย ปูเอามาตาก เอามาวางไว้กับพื้นอย่างนี้ ขอสาธุแมลงอย่ามาเด้อ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเนื้อเค็มให้กิน